สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ ผมอธิษฐานขออยู่เสมอ ให้พระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา คือพระบิดาผู้ทรงพระเกียรติสิริ ทรงให้ท่านมีวิญญาณแห่งสติปัญญา และวิญญาณการสำแดงความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระคริสต์ เพื่อท่านจะได้รู้จักลึกซึ้งและสนิทสนมกับพระองค์เป็นการส่วนตัว และท่านจะได้มีความรู้ที่แท้จริงเรื่องพระองค์ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึง 23 ได้บอกว่า ผมยังอธิษฐานขอพระเจ้าให้ตาของวิญญาณ ซึ่งเป็นตัวจริงๆของท่าน สว่างเพื่อจะได้รับการสำแดงความรู้จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้รับรู้ถึงความหวัง และมีความมั่นใจในเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์ของพระเจ้า ที่พระองค์ได้เรียกท่านเข้ามานั้น และรับรู้เรื่องมรดกที่เต็มไปด้วยสง่าราศีอันยิ่งใหญ่ รุ่งเรือง และมีค่าที่สุดของพระองค์ ที่ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับท่าน ผู้ซึ่งได้เป็นประชากรที่บริสุทธิ์ชอบธรรมของพระเจ้าแล้ว โดยผ่านทางเชื่อและรับสิทธิ์ของท่านที่พระเยซูได้ไถ่บาปให้ เพื่อท่านจะได้เริ่มต้นเรียนรู้ถึงฤทธิเดชอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลที่ไม่มีขีดจำกัด และหาที่เปรียบไม่ได้ของพระเจ้า ซึ่งเป็นฤทธิเดชอำนาจพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลทางฝ่ายวิญญาณ ที่กระทำการงานอยู่ภายในเรา และเพื่อเราผู้ซึ่งได้เชื่อรับสิทธิ์ของเราที่พระเยซูได้ไถ่บาปให้ ซึ่งเป็นฤทธิเดชอำนาจพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเดียวกันกับที่พระเจ้าได้กระทำในพระเยซู เมื่อตอนที่พระองค์ได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย และได้แต่งตั้งให้พระเยซูนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ในย่านฟ้าอากาศ สวรรค์ต่างๆ ในโลกฝ่ายวิญญาณ ในตำแหน่งนี้พระเยซูมีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือเหล่าวิญญาณที่ปกครองอยู่ในสถานที่ต่างๆบนโลกนี้ เหนือเหล่าวิญญาณที่ใช้สิทธิอำนาจต่างๆ เหนือพลังอำนาจการครอบครอง ไม่ว่าจะผ่านทางทูตสวรรค์ต่างๆ หรือทางมนุษย์ก็ตาม เหนือทุกนามหรือชื่อที่ตั้งขึ้น สิทธิอำนาจและฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่สูงสุดของพระเยซูนี้ จะคงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่แค่ในยุคปัจจุบันบนโลกนี้เท่านั้น แต่รวมถึงยุคต่อๆไปในอนาคตด้วย และพระเจ้าได้ให้สิ่งสารพัดทั้งในโลกวัตถุและโลกวิญญาณอยู่ใต้เท้าของพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าได้แต่งตั้งพระเยซูคริสต์ให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด มีสิทธิอำนาจสูงสุด เหมือนเป็นศีรษะอยู่เหนือทุกสิ่งในคริสตจักร ผู้ที่เชื่อและใช้สิทธิ์ในการไถ่บาปที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ ที่เหมือนร่างกายของพระองค์ ซึ่งเป็นความสมบูรณ์ครบถ้วนของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเติมเต็มความบริสุทธิ์สมบูรณ์แบบให้กับเหล่าผู้ที่เชื่อ และใช้สิทธิ์ในการไถ่บาปที่พระเยซูได้ทำให้ พระคัมภีร์บอกว่าเราได้ถูกทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์ในความตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ เหมือนพระองค์เป็นศีรษะ และเราเป็นอวัยวะในร่างกายของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย ก็อาศัยอยู่ในเรา หมายความว่าเราได้รับชีวิตใหม่ และมีพลังของพระเจ้าอยู่ในตัวเราแล้ว นอกจากนี้พระคัมภีร์ยังบอกว่าเราเป็นสิ่งสร้างใหม่ในพระคริสต์และเราได้รับความสมบูรณ์ในพระองค์ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องแสวงหาพลังหรือความสมบูรณ์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพิ่มเติมอีกเลย เพราะทุกสิ่งที่เราต้องการอยู่ในพระคริสต์แล้ว พระเจ้าอวยพรครับ อาเมน